สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวตุล คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปความรักประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ แม่หมอจะไปเช็คพลังงานของคุณนะคะ ถ้าตรง นั่นหมายความว่าคลิปนี้ในเดือนกรกฎาคมอาจจะเป็นคลิปของคุณก็ได้ค่ะ และก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันนะคะ แม่หมออยากจะแนะนำนะคะ ความหอมที่เหมาะกับเพื่อนๆชาวตุล ขอนำเสนอนะคะ กลิ่นหอมของชาขาวค่ะ เหมาะกับเพื่อนๆชาวตุลมาก เป็นความหอมที่อ่อนๆนะคะ หอมสะอาด หอมแบบผ่อนคลาย หอมทำให้จิตใจของคุณเนี่ยสามารถที่จะรู้สึกสงบสุขได้นะคะ ดึงดูดพลังงานดีๆ ดึงดูดพลังงานความรัก หอมแบบหอมหรูมากเลยนะคะ แล้วตอนนี้แม่หมอมีโปรโมชั่นนะคะ ใครที่ ซื้อหนึ่งนะคะ แม่หมอแถมหนึ่ง สิบ มิลลิลิตร นะคะ มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ทักทายไปที่แอดมินของแม่หมอได้เลยค่ะ จริงๆแม่หมอมีหลายกลิ่นมากเลยนะ มีทั้งหมด สิบเก้า กลิ่น สิ่งที่คุณสามารถเลือกได้นี่ก็คือ คุณอยากจะได้กลิ่นไหนเป็นของแถมก็ได้นะคะ เป็นกลิ่นที่แถมก็ได้นะคะ คุณสามารถบอกแอดมินได้เลยนะ ถามแอดมินได้เลยว่ามีกลิ่นอะไรบ้างนะคะ แต่พลังงานที่ เหมาะนะคะ เข้ากับเพื่อนๆชาวตุลในความรักนะคะ เป็นชาขาวค่ะ บอกได้เลยว่าถ้าคุณใช้นะ เสริมสร้างเสน่ห์นะคะให้กับตัวคุณ ความหอมอ่อนละมุนนะคะ หอมติดทนนาน หอมแบบ หอมมากนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะอธิบายความหอมอย่างไรนะคะ ลองสัมผัสดูนะ ชาวตุล ไปดูกันนะคะว่า พลังงานความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าตรงกับคุณแน่นอนว่าคลิปนี้ต้องเป็นของคุณอย่างแน่นอนค่ะ ได้ไพ่ สองเหรียญ เก้าไม้เท้านะคะ อืม หนึ่งเหรียญ สามเหรียญ มีแต่ถามถึงเรื่องความรักนะ มีแต่ไพ่เหรียญออกมานะคะ แล้วก็ดีนะได้ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ จริงๆความรู้สึกของคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันมีบางครั้งที่เหนื่อยนะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าไอ้จุดหมายปลายทางเนี่ยนะ ไอ้จุดหมายปลายทางเนี่ย มันจะไปถึงการแต่งงานได้ไหม เพราะว่า ชาวตุลมองความรักครั้งนี้จริงจังมาก แล้วก็อยากจะคบหานะคะ ให้ไปสู่ ปลายทางนั่นก็คือการแต่งงาน แต่สองเหรียญเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ติดใจอยู่นะ คิดวนไปวนมา คิด ทบทวนนะ หลายรอบมากๆเลยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ บางทีอาจจะรู้สึกไม่แน่ใจนะ คุณอาจจะคบอยู่กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณรู้สึกเหนื่อยนะ บางครั้งเนี่ยรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์ ไปต่อดีไหม ลุยต่อดีไหม เอายังไงดี คือคุณเป็นคนที่ ไม่ค่อยอยากจะเปิดเผย เรื่องราวของคุณที่เป็นปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยเนี่ย ให้คนอื่นรู้ แม้กระทั่งไพ่เปิดมาเนี่ยคุณยังไม่บอกเลยว่าคุณเหนื่อยสาเหตุเพราะอะไรนะคะ คุณแค่บอกแม่หมอว่าคุณรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ ถามว่า ความรู้สึกของคุณกับความรักเนี่ย คุณหวงแหนไหม คุณหวงแหนนะ เพราะคุณรู้สึกว่าความรักที่คุณกำลัง เอ่อ รักอยู่ในตอนนี้ เขาของคุณในตอนนี้ คุณรู้สึกว่าเขามีค่ากับคุณมากๆ รู้สึกว่าเขาคือสเปค รู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คุณตามหา คุณคิดแม้กระทั่งที่ว่าถ้าไม่มีเขาอยู่ในความสัมพันธ์ คุณอาจจะไม่อยากมีความรักอีกเลยก็ได้นะคะ อาจจะไม่มีใครที่คุณรู้สึกว่าจะดีเท่าเขา จะดีที่สุดเท่ากับเขาแล้ว เขาคือที่หนึ่งเลยอะ เขาคือที่หนึ่งเลย ถ้าคุณกำลังจินตนาการถึงใครก็แล้วแต่นะคะ ที่จะมาแทนที่เขา แม่หมอรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะจินตนาการได้เลยนะ ชาวตุลเนาะ ไพ่ใบนี้ความรู้สึกของคุณนะคะ เอ่อ มันมีความรู้สึกว่า เป็นในเรื่องของความคิด จะวางแผนยังไง คือจริงๆการที่คุณนั่งคิดหรือการที่คุณวางแผนอะไรก็แล้วแต่กับความสัมพันธ์เนี้ย คือมันก็ต้องมีเขาเนี่ยเข้ามา อ่า มาพูดมาคุยใช่ไหม มาวางแผนด้วยกัน ในอนาคต เรื่องของการแต่งงานมั่นหมาย เอ่อ เนาะ เรื่องของที่อยู่อาศัย เรื่องของเลิกการแต่งงานอะไรแบบนี้มันควรที่จะคุยด้วยกันใช่ไหม แต่แม่หมอมองว่าคุณเองเนี่ยตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างแผนอะไรต่างๆ เพียงแต่ว่า ยังไม่ได้พูดคุยกับเขาเป็นการส่วนตัว คือถามว่าทำไมถึงเหนื่อยเนี่ย คุณไม่ได้อยากให้รู้ แม่หมอก็ จะเจาะดีไหม <laughs> ก็อยากจะ เออ อยากจะรู้เรื่องของคุณดีไหม ในเมื่อไพ่ของคุณพลังงานของคุณเนี่ยไม่ยอมบอกรู้แค่ว่ามันก็แค่เหนื่อย แล้วก็รู้แค่ว่าคุณรู้สึก ว่าเขาคนนี้มีคุณค่าสำหรับคุณมากๆ และเป็นเป้าหมายในชีวิตของคุณเลย ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณไม่อยากบอกว่าอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ก็ไม่เป็นไร เรามาดูความรู้สึกของเขาคนนั้นกันดีกว่านะคะ คนที่ชาวตุลเนี่ยคบหาอยู่ในตอนนี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง บางครั้งคำตอบของเขา ความรู้สึกของเขาอาจจะทำให้คุณหายเหนื่อยก็ได้นะ อ่ะ ไปดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณค่ะ เจ็ดดาบ พอมันขึ้นมาเจ็ดดาบมาปุ๊บเนี่ยคุณก็ปิดบังแม่หมอไม่ได้ นะ เรื่องของความเหนื่อยเนี่ย ยังไงความรู้สึกตรงเนี้ย คุณก็สัมผัสได้ในความรู้สึกของเขา ใช่ไหมนี่แหละมันเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณเหนื่อยเจ็ดดาบมาเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะคะ แล้วก็จะเป็นเด็กถือดาบ เก้า อ่าหมายเลขเก้าก็คือไพ่พระฤาษีนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีกันก็ได้นะ หรือธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม เจ็ดเหรียญ ห้าเหรียญ เขารู้สึกยังไงกับคุณ คือมันเหมือนมีความลับอะปิดบัง คุณก็ไม่อยากบอกแม่หมอ เขาก็ไม่ได้อยากบอกแม่หมอเหมือนกัน อันนี้พูดจริงๆนะคะ ใครที่เข้ามาส่องคุณก็ไม่อยากบอกใช่ไหมว่าคุณว่าคุณมีความลับอะไร คนที่เอ่อคนที่เข้ามาส่องนะ ส่องชาวตุลนะ ชาวตุลเองก็ไม่อยากบอกแม่หมอว่าเหนื่อยเรื่องอะไร แค่บอกคร่าวๆว่าเออ อยากแต่งงานแหละกับคนเนี้ย แต่เขาว่าความรู้สึกของเขานะเขาบอกว่าขอเก็บเอาไว้ได้ไหม ไม่ได้อยากบอกว่าไอ้เจ็ดดาบเนี่ยมันเป็นเรื่องของเอ่อสิ่งที่ไม่อยากพูดออกไปนะคะสำหรับตัวเขาเองนะ มันเหมือนกับเขาไปทำอะไรความรู้สึกของเขานะเขาไปทำอะไรที่ไม่ดี เขาไปทำอะไรที่มันมันไม่ดีสำหรับความรักอะซึ่งคุณเองก็อาจจะรู้ก็ได้นะคะ เอ่อมันเหมือนกับ คุณทั้งสองคนรู้กัน รู้พฤติกรรมของกัน คุณรู้ว่าเขาไปทำอะไรที่ไม่ดีมา แล้วเขาก็รู้ว่าเขาไปทำอะไรที่ไม่ดีมา เพราะฉะนั้นความรู้สึกของของเขาที่มีให้กับคุณในตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะอาจจะ ไม่สามารถที่จะยอมรับพฤติกรรมอะไรบางอย่างของเขา ก็ได้ ยอมรับไม่ได้ก็ได้ แล้วเขาก็รู้ตัวดีนะคะ เขาเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ดื้อ เป็นคนเอาแต่ใจ เป็นคนที่ เรียกว่าความคิดของตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญแล้วก็เป็นใหญ่มากๆ เขารู้ข้อเสียของเขาดี แล้วการที่เขาไปทำอะไรที่ไม่ดีอ่าไม่ให้คุณรู้แบบเนี้ย แต่คุณก็รู้ แต่เขาก็ไม่พูด ไม่ยอมรับด้วยว่าตัวเอง ว่าตัวเองไปทำอะไรไม่ดีมา แต่ก็ไม่ได้แบบว่า อืม เหมือนกับ ดื้อซะไกลๆแต่ก็แต่ก็เหมือนกับรู้กันว่า ก็รู้แล้วยังไงล่ะอะไรเงี้ย แต่ไม่พูดถึงเรื่องนั้นน่ะ ไม่ได้ยอมรับแบบว่า เออ ไปทำอะไรผิดมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ใช่ประมาณนั้น ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ อาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจก็ได้นะคะ กับการที่เขาเป็นแบบนี้ มีอะไรแล้วก็ไม่ยอมบอก ชอบไป แอบทำอะไรคนเดียวหรือไปทำอะไรแบบ อืม ปิดบังซ่อนเร้นอะเออ ไปทำอะไรก็ไม่รู้ ลับหลังอะไรอย่างเงี้ย ชอบทำอะไรลับหลังคุณแบบนี้ แล้วก็ไม่บอกคุณแบบนี้ค่ะ แล้วก็ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณอะ แม่หมอรู้สึกว่า เขา ช่วงนี้เขาเฉยๆนะ เอาจริง เขาอยากอยู่คนเดียว โลกส่วนตัวสูง ปลีกวิเวก คิดเองอะไรเองอยู่คนเดียวเหมือนคนไม่มีแฟนนะจริงๆเหมือนแบบคนไม่มีแฟนหรือคุณกับเขาคบกันถึงขั้นไหนแล้วแม่หมอไม่รู้นะแต่ความรู้สึกเขาดูนิ่งเฉยมากเลยอะค่ะจริงนะดูนิ่งดูแบบ ไม่หือไม่อือเย็นชามากเลย แล้วก็ ในเรื่องของความคิดความรู้สึกของเขานะคะ ถามว่าอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไหม มันดูเหมือนกับว่าจุดมุ่งหมายของคุณการจุดโฟกัสของคุณเป็นสี่ไม้เท้าแต่ของเขาน่ะเป็นห้าเหรียญแม่หมอรู้สึกว่า เขาไม่ได้โฟกัสเรื่อง เรื่องการอยู่กับคุณอะเรื่องการแต่งงานนะคะ แต่เป้าหมายของเขาคือเหมือนกับ เขาอยากปลีกวิเวกเขาเบื่อนะเขาเบื่อหน่ายไหมคะ คนที่เข้ามาส่องนะที่คุณจะส่องหรือเปล่าแม่หมอก็ไม่รู้นะชาวใครไม่รู้เข้ามาส่องชาวตุลหรือเปล่านะแต่แต่ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็อาจจะไม่ใช่คุณนะแต่สำหรับชาวตุลที่เปิดมาฟังคลิปนี้เนี่ยคุณจะสัมผัสได้ไหมว่าความรู้สึกของเขานะเหมือนเขาไม่อยากแต่งงานเหมือนเขาไม่อยากมีชีวิตคู่ เหมือนเขาไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์เหมือนเขาเหนื่อย เหมือนเขาเหนื่อยที่จะสร้างฐานะเหมือนเขาเหนื่อยที่จะมีใครสักคนนึงเข้ามาในชีวิตของเขา แล้วเขาต้องดูแลคือจริงๆอ่ะต่างคนก็ต่างดูแลแต่การอยู่คนเดียวเนี่ยมันอาจจะรู้สึกสงบสุขกว่าอย่างเงี้ยค่ะพอพอจินตนาการเรื่องของการแต่งงาน มันต้องอยู่กันสองคนใช่ไหม ต่อไปก็ต้องมีลูกเงี้ยเขาอาจจะคิดว่าการมีลูกมันก็เหนื่อยการที่อยู่กันสองคนต้องรับภาระต้องรับผิดชอบอะไรสองคนการเงินการทองอุนู่นนั่นคำบางทีก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันเหนื่อยมันก็เหนื่อยสำหรับเขามันทำให้เขารู้สึกว่า ถ้าเขาอยู่คนเดียวนะ เขาไม่ต้องรวยมากก็ได้สมมตินะไม่ต้องรวยมากก็ได้ไม่ต้องหาเงินอะไรเยอะแยะมากมายก็ได้เขาสมถะมากเลยเนี่ยเขาอยู่แบบกระท่อมหลังหนึ่งสมมตินะอ่านตามไพ่นะหรือบ้านหลังเล็กๆหรือห้องเช่าห้องเล็กๆบ้านเช่าหลังเล็กๆไม่ต้องใหญ่โตมโหฬารไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายแค่อยู่พอดีของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณจะรับตัวตนของเขาได้เหรอแต่พอการแต่งงานปุ๊บต้องดิ้นรนละต้องทำงานเหนื่อยต้องหาเงินต้องสร้างฐานะดูเหมือนว่าเขาจะเหนื่อยอะค่ะ แล้วคุณก็พยายามดันเขาหรือเปล่าดันเขาในเรื่องนี้ไหม คือเขาอาจจะเป็นคนเย็นชาเขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีอะไรเขาไม่ปรึกษาคุณชอบคิดชอบอะไรคนเดียวแล้วก็เป็นคนที่ชอบเก็บตัวแล้วก็ไม่ คือพูดง่ายๆว่าอาจจะไม่ไม่ค่อยขยันทำงานอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ เออทั้งๆที่จริงๆเขาก็เป็นคนเก่งนะเขาก็เป็นคนมีวิชาความรู้นะแต่เขาไม่ไม่พัฒนาตัวเองไม่ขวนขวายที่จะมั่งอยากมั่งคั่งร่ำรวยนะ แล้วคุณถ้าคุณพยายามผลักดันเขาอยู่ในตอนนี้นะคะคุณก็คงจะรู้สึกเหนื่อย แต่คุณก็รักเขานะคุณก็รักเขา เขาอาจจะเป็นแบบนี้ ก็ได้นะคะที่เป็นสาเหตุที่คุณรักอาจจะไม่ค่อยแบบแคร์ใครอาจจะดูนิ่งๆอาจจะดูแบบดูเท่นะดูเท่คือคนคนแบบนิ่งๆคนที่แบบว่า เป็นตัวของตัวเองมากจนเกินไปจริงๆมันก็มีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะแต่เขาอะ รู้สึกไม่ค่อยอยากจะร่ำอยากจะรวย อยากจะแบบพัฒนาอยากจะอะไรเลย อยากอยู่แบบสมถะง่ายๆ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณจะรับเขาได้เหรอ แล้วเขาก็ไม่ได้อยากเหนื่อยด้วยเนี่ย นี่คือความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณนะคะ อ่ะ เขาอยากไปต่อคุณไหมถาม ถามเขาเลยดีกว่า เนาะ คนที่คุณคบอยู่เนี่ย เขาอยากไปต่อกับคุณไหม เขาอยากแต่งงานกับคุณไหม เหมือนกับที่คุณคิดว่า เออ เราจะต้องแต่งงานกันนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย อะ ลองดูนะ เขาอยากแต่งงานกับคุณไหม ห้าไม้เท้าสับสนมาก พูดถึงเรื่องแต่งงานเนี่ยนะ โอ้โห สับสนมากในสมองนะคะ คือพอพูดแต่งงานปุ๊บ เริ่มแบบหน้านิ้วคิ้วขมวด เริ่มสับสน เริ่มแบบ ขัดแย้ง อาจจะยังไม่อยากแต่งนะ แต่ก็ ใจนึงก็อยากแต่งนี่ อ่ะ ห้าไม้เท้า สิบถ้วย อีกใบหนึ่ง แปดเหรียญ ใจนึงก็อยากแต่ง แม่หมอรู้ละคนเนี้ย เขาเป็นคนยังไงนะคะ ถ้าแต่งนะ แต่ถ้าคุณคุณต้องยอมรับเขานะว่าเขาไม่ใช่คนขยัน เขาไม่ใช่คนขยันหาตังค์ แต่เขาก็มีงานประจำทำ ทำได้เท่าไหนก็เท่านั้น เขาไม่ใช่คนที่จะกระตือรือร้น เนาะ แต่ถ้าคุณอะ อยากให้เขาทำนู่นทำนี่ อยากให้เขาผลักดันให้เขาอยากมั่งคั่งร่ำรวยอะไรแบบนี้ค่ะ คือเขาอาจจะตัดสินใจไม่แต่งก็ได้ แต่ถ้าคุณยอมรับในตัวของเขาว่า เออ ถ้าอยู่แบบปลีกวิเวกนะ สงบสุขนะ ไม่วุ่นวายกับสังคมนะ อยู่แบบพอเพียง อยู่แบบพอดี ไม่ต้องร่ำรวยมาก แค่แบบมีแค่ไหนก็ ก็ ก็ ไม่อยากให้ตัวเองดิ้นรนเหนื่อยอะไรแบบนี้ จริงๆถามว่าเขาผิดไหม เขาก็ไม่ได้ผิดนะ เขาชอบแบบนี้ เขาชอบใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆสมถะ ไม่ต้องการความร่ำรวยอะไรมาก คุณโอเคไหม ถ้าคุณโอเคเขาก็แต่งนะ จริง ถ้าคุณโอเคเขาก็แต่ง แล้วคุณจะโอเคไหม ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ชาวตุลอ่ะ ทีนี้แม่หมอขอดูแนวโน้มระหว่างคุณกับเขานะคะ ในเดือนกรกฎาคมค่ะ แนวโน้มจะเป็นยังไงคะ ระหว่างคุณกับเขา แนวโน้ม แนวโน้ม แปดดาบ อื้อหือ แน่นอนค่ะ พลังงานของคุณนะ คุณเป็นคนขยันนะ แม่หมอว่านะ คุณเป็นคนขยัน แล้วคุณก็ต้องอยากมีอนาคตที่ดี อยากมีชีวิตที่ดี แล้วคุณได้คำตอบจากเขาแบบนี้ คุณไม่สามารถที่จะไป control ชีวิตเขาได้เลย เพราะเขาสันโดษมาก เขาชินอยู่กับกันอยู่คนเดียว ชินมากนะคะ แต่งงานได้ไหมก็ได้ ถ้าคุณยอมรับเขาได้ประมาณนี้นะ แปดดาบ เอ่อ แนวโน้ม แปดดาบนะคะ อัศวินถือดาบ ราชินีถือไม้เท้า เดอะสตาร์ เก้าเหรียญ แนวโน้มถามว่าเป็นยังไงคะ มันก็เหมือนเดิมนะ แม่หมอมองว่ายังไม่ได้มีการพัฒนาอะไรในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณโฟกัสกับความรัก คุณจะรู้สึกมืดแปดด้าน คุณจะรู้สึกว่าคุณ control ไม่ได้ แล้วคุณจะรู้สึกเครียด ปวดหัว มีผลกระทบกับความรู้สึกของคุณมากๆ แต่ถ้าคุณไม่โฟกัสในเดือนนี้นะ ถ้าคุณไม่โฟกัสกับความรัก หรือบางทีคุณมองว่า คุณไม่ได้อยากเลิกกับเขาหรอก คุณก็อยากคบเขาไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณไม่โฟกัสเขาแล้วกัน อ่ะ ในเมื่อเขาอยากเป็นอย่างนั้น ก็ปล่อยเขาไปก่อน มันไม่ได้มีอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าคุณเองต้องเปลี่ยนเป้าหมายอะค่ะ คุณต้องเปลี่ยนเป้าหมาย เอ่อ ไปยัง เอ่อ อาชีพการงานของคุณ หน้าที่การงานของคุณ มีไหมที่คุณจะต้องคิดถึงเขามีนะคะ มันเงียบนะ มันเงียบ มันเหมือนสันโดษ เหมือนมีแฟนก็เหมือนไม่ค่อยมีอะ ต่างคนต่างอยู่แบบนี้ค่ะ แล้วถ้าคุณไม่ทักเขาก่อนเงี้ย มันเขาก็ไม่ค่อยทักคุณนะ เวลาที่เขาอยู่กับโลกส่วนตัวของเขาแบบนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าคุณเองต้องเปลี่ยนจุดโฟกัสมาโฟกัสที่ความสำเร็จในอาชีพการงาน โฟกัสในเรื่องของการเงินการทอง ถ้าสมมติว่าคุณรักเขาอ่ะ คุณก็ว่าเขาเป็นคนดีแหละ เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง แต่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าคุณอยากจะมีเขาในชีวิต แล้วก็แต่งงานกับเขาจริงๆอะนะคะ เพราะเขาก็อยากแต่งงานกับคุณนะ ไม่ใช่ไม่อยากแต่ง แค่คุณอย่าบังคับให้เขาต้องไปขยัน เออ หรือว่าไปแบบโอ้ไปดิ้นรนอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ คุณเองคุณก็ต้องมาโฟกัสกับตัวเองว่าคุณ คุณต้องรวยอะ เขาไม่รวยไม่เป็นไร เขาไม่กระตือร้นไม่เป็นไร แต่คุณต้องรวย แล้วคุณก็โฟกัสตัวคุณเองเลยว่า คือคุณดึงเขาไม่ได้ แต่คุณก็ต้องเอาตัวของคุณนี่แหละ ไปสู่ความสำเร็จการเงินการทองที่ดี ถ้าเขาพอใจในชีวิตของเขาแบบนั้น ก็ให้เขาพอใจไป มันเหมือนกับต่างคนก็ต้องต่างแยกมุมมอง แยก mindset แยก อุดมการณ์ ปล่อยให้เขาอยู่ในอุดมการณ์ของเขา แล้วคุณก็อยู่ในอุดมการณ์ของคุณ แม่หมอก็มองว่าต่างคนต่างอยู่ แต่ก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ อย่าไปบังคับเขา แล้วเขาก็ไม่ไปบังคับคุณ ไม่ไปก้าวก่ายกับชีวิตของคุณ แต่ส่วนรวมที่จะต้องมีนะคะ คุณก็อาจจะต้องยอมรับว่าแต่งงานมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะเหนื่อย ถ้าคุณสมมติว่ามีลูกนะ สมมติว่า คุณก็อยากให้ลูกคุณเนี่ย เรียนโรงเรียนดีๆ ใช่ไหม เอกชนแพงๆอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องยอมรับคุณก็ต้องเหนื่อย เหนื่อยที่คุณจะต้องดิ้นรนตรงนั้น คุณจะคาดหวังให้เขาแบบว่ามาแบบว่า เฮ้ย เนี่ยลูกต้องไม่ได้ อะ คุณอาจจะปวดหัว คุณอาจจะผิดหวัง แต่ถ้าคุณยอมรับตั้งแต่ต้นหน้าคันนะคะว่า เขาก็เป็นอย่างนี้แหละ อ่ะ นะก็เจอกันคนละครึ่งทาง ไม่ต้องเรียนระดับแบบโรงเรียนอินเตอร์แบบแพงๆก็ได้ แต่ให้อยู่ในระดับที่ว่าเขาสามารถให้คุณได้ คุณสามารถให้ให้ลูกได้อะไรแบบนี้ อันนี้อันนี้แม่หมอพูดถึงอะไรบางอย่างที่มันเป็นส่วนกลางนะ คุณเองก็อาจจะชิลๆสบายๆ เขาเองก็อาจจะช่วยเหลือคุณได้ในระดับหนึ่งที่เขาช่วยเหลือที่เขาไม่ต้องเหนื่อยกับชีวิตมาก ก็จะประมาณนั้น ก็เป็นเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจและเปลี่ยนจุดโฟกัสนะคะ ถ้าคุณบังคับเขาเขาจะหนี แต่ถ้าคุณยอมรับในตัวของเขา คุณก็จะสุขสมหวังในความสัมพันธ์นี้ค่ะ สนใจดูดวงส่วนตัว รายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้ว อย่าลืมนะคะ ชาขาว เหมาะกับชาวตุลมากๆ ถ้าคุณใช้จะช่วยเสริมสร้างเสน่ห์ให้กับตัวของคุณจะเกิดความโชคดี หรือคุณอาจจะเปลี่ยนมุมมองอะไรใหม่ๆ หรือบางทีคุณอาจจะดึงดูดนะพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณราวกับปาฏิหาริย์ก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะ พลังงานความหอมเนี่ยนะคะ ช่วยเราได้เสมอค่ะ ก็แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ